คลิปนี้นะฮะผมจะมาวิเคราะห์ คำพูดของท่านทนายอนันตชัยและท่านมหาหมี ทนายในมูลนิธิกองทัพธรรม ครับว่าจะเป็นกองทัพธรรมจริงหรือเปล่า นะครับเป็นวิจารณญาณของผมโดยส่วนตัวนะครับ ดังนั้นพี่ๆที่รับชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อตามแต่เหตุผลของแต่ละคนได้เลยนะครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานพอได้ดู TikTok ในช่อง Thai News นะครับ ก็เจอท่านทนายทั้งสองคนเนี้ยคุยกันเรื่องฆราวาสสอนธรรม ผมฟังแล้วรู้สึกผิดหวังนะครับผิดหวังยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยๆอันแรกผมต้องบอกก่อน ผมเคารพและศรัทธาในตัวพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับเนื่องจากท่านเป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับในการ ที่จะรวบรวมพระสงฆ์ผู้ทรงสุตตะเป็นผู้พหูสูตรในสมัยนั้นเนี่ยมารวมๆกันตั้งตั้งเยอะนะครับ เพื่อบันทึกพระธรรมคำสอนที่พระสงฆ์แต่ละรูปเนี่ยทรงจำเอาไว้ได้เอามาบันทึก และเมื่อก่อนเนี่ยพระสงฆ์สมัยก่อนเนี่ยผมคิดโดยส่วนตัวนะแต่คิดว่าเป็นแบบนั้นแหละ อ่าเป็นคนที่ มีศรัทธาแล้วก็เชื่อฟังพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดอย่างที่เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนเลื่อมใสในตถาคตอย่าง ถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ดังนั้นเนี่ยเขาจะบันทึกโดยใช้ ความจำที่ฟังมาว่าพระเจ้าบอกอะไรแล้วก็เอามาบันทึกจะไม่มีอธิบายเพิ่มเติมจะไม่มีการแต่งใหม่จากความคิดของตัวเองเพิ่มเติมลงไปในสิ่งที่จดบันทึกนั้น แล้วหลังจากที่จดบันทึกเรียบร้อยปั๊บพระเจ้าอโศกก็ได้ทรงพระกรณียกิจอีกเรื่องหนึ่งก็คือทรงส่งสมณทูตทั้งหมดเก้าสาย เพื่อนำคำสอนที่ตัวเองให้ภิกขุเนี่ยนำมารวบรวมเนี่ยบันทึกเอาไว้เนี่ยกระจายไปเก้าสายทั่วโลกเพื่อให้ทั่วโลกเนี่ย ได้มีพระธรรมคำสอนของพระเจ้าได้เรียนรู้เรื่องทุกข์แล้วก็ออกจากทุกข์ได้เกิดแก่เจ็บตายออกได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเคารพพระเจ้าอโศกศรัทธาพระเจ้าอโศกนะครับแต่คนที่ผมเคารพมากกว่าและมากที่สุดคือพระพุทธเจ้านะครับ ท่านอนันต์ชัยบอกว่าการสอนธรรมะเนี่ยมันต้องมีหลักถูกต้องฮะ เรามีหลักเราจะได้มีที่อ้างอิงอย่างถูกต้องและมีเหตุผลไม่ได้พูดอะไรมั่วซั่ว และจะต้องไม่พูดอะไรมาจากการคิดปรุงแต่งของตัวเองนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็มีหลักนะครับ หลักของผม ด้วยผมเคารพในตัวของ พระเจ้าอโศกมหาราช ผมจะอ่านเฉพาะภาษาไทยที่แปลในส่วนที่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย ได้ให้พระสงฆ์ มาหลายรูปมาช่วยกันบันทึกแต่ส่วนที่เป็นคำแต่งเติมอื่นๆที่อยู่ในพระไตรปิฎกไทยในปัจจุบันเนี่ย ผมไม่อ่าน อันนี้เป็นมุมมองวิจารณญาณโดยส่วนตัวใครจะมองบอกผมตึงก็ปล่อยไปเลยผมยอมตึงเรื่องนี้ เพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจักไม่เพิกถอนสิกขาบทที่บัญญัติเอาไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น อย่าใช้คำว่าทางสายกลาง ในเรื่องของการเคร่งครัดตามธรรมวินัยนะครับพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทางสายกลางเอาไว้ อยู่ไม่กี่กรณีกรณีแรกอย่างที่เราเรียนกันมาในเรื่องของธรรมจักรกัปปวัตนสูตร การเทศนาสั่งสอนปัญญวัคคีย์ ส่วนสุดทั้งสองคืออะไรอัตตกิลมถานุโยโคการประกอบตัวเองให้เป็นทุกข์ให้ลำบากให้เดือดร้อน และกามสุขาริกานุโยโคการหมกมุ่นตัวเองอยู่กับกาม อยู่กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่เป็นของน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ท่านให้เราอยู่ตรงกลางตรงกลางของท่านหรือทางสายกลางก็คือ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองหรืออริยมรรคมีองค์แปด แค่นั้น หรือท่านสอนว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ นัตถิตาความไม่มีอัตตาอัตถิตาความมี เราเนี่ยสิ่งใดที่เกิดและดับเนี่ยสิ่งใดสิ่งนั้นไม่ใช่มีหรือไม่มี แต่เมื่อเกิดดับได้ ความตรงกลางที่ใช้เป็นคำจับความกัดความของมันก็คือ ความมีตัวตนอยู่ชั่วคราวเหมือนตัวผมเนี่ย วันนี้มีอีกร้อยปีไม่มีละตายนะครับร่างกายนี้ที่ประกอบด้วยมหาภูตะทั้งสี่ดินน้ำไฟลมก็ต้องคืนกลับสู่ธรรมชาติ แค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็ต้องไปเกิดใหม่ถ้าผมยังมีกิเลสอยู่ แค่นั้นเองไม่ได้ยาก นะครับ ท่านอธิบายอัตติตากับนัตถิตาเอาไว้ตรงกลางด้วยปฏิจจสมุปปาโท หรือปฏิจจสมุปบาทนั่นเองท่านก็ไล่เลย อวิชชาปัจจยาสังขาราจนกระทั่งทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเนี่ยไล่ไปเลยแล้วก็ไล่สายดับต่อ แค่นั้นเอง นี่คือทางสายกลางไม่ใช่ตึงและหย่อนกับทุกเรื่องต้องใช้คำว่าทางสายกลางของพระพุทธเจ้าพวกนี้กล่าวตู่คำพระพุทธเจ้าด้วยการใช้คำว่าทางสายกลาง นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเคารพพระเจ้าอโศกผมจะยึดเฉพาะสิ่งที่พระพระเจ้าอโศกถ่ายทอดมานะครับพอเขารุ่นสู่รุ่นแล้วเขาเป็นที่ตั้งของพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นส่วนเราเนี่ยมันเป็นที่ปลายทางเราไม่รู้หรอกเขาถ่ายทอดอะไรมาเรามีหน้าที่ได้แค่ เรียนต่อจากสิ่งที่เขาสืบต่อมาให้เราเนี่ยส่งต่อมาให้เราแค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้น ผมไม่มีสายไม่มีนิกาย พระพุทธเจ้าไม่เคยแบ่งสายไม่เคยแบ่งนิกายนะครับ ไม่มีหินยานเถระเถรวาทอะไรไม่มีนะครับ สายมีสายเดียวคือสายคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนในวัดป่าวัดบ้านไม่มีพระเจ้าไม่เคยแบ่งไปแบ่งกันเอาเองนะครับการแบ่งแบบนี้จะทำให้สังคมแตกแยก นี่ผมคิดเอาเอง ส่วนปฏิบัติปริยัติก็ไม่เคยแบ่งแยกพระพุทธเจ้าก็แค่บอกว่า ท่านแค่แค่จำแนกบุคคลให้ดูว่าบุคคลเนี่ยเขาสร้างเหตุปัจจัยมาหลายแบบนะดังนั้นแต่ละคนเนี่ยบางทีเขาสร้างเหตุปัจจัยมากับการเป็นคนมีฤทธิ์มากก็ไปอยู่กลุ่มคนมีฤทธิ์มากและชอบอยู่ด้วยกันคนที่เป็นธรรมกถึกก็เป็นธรรมกถึกอยู่ด้วยกันพวกที่ชอบเรียนรู้กันเกิดแก่เจ็บตายอริยสัจสี่เพียวๆก็จะอยู่กองนี้อย่างเงี้ยท่านแค่บอกว่าเหตุปัจจัยของคนไม่เหมือนกันหรือชอบไม่เหมือนกันแต่ไม่ได้ให้แยกสายแยกนิกาย นะครับพระพุทธเจ้ามีคนเดียว คำสอนมีอยู่ชุดเดียวดังนั้นก็ต้องอยู่แบบนี้ทั้งหมดไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ดังนั้นหลักการสอนของผมคือสอนจะเป็นเฉพาะคำที่พุทธเจ้าท่านตรัสหรือคำที่พระพุทธเจ้าท่านรับรองไม่ว่าจะเป็นของเดียรถีย์ปริพาชกหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นถ้าพุทธเจ้าท่านรับรอง เชื่อได้ และคนที่สอนธรรมะเนี่ยสามารถสอนผิดได้ไม่ได้แปลกอะไรแต่เราต้องดูเจตนาว่าเขาตั้งใจสอนผิดเพื่อที่จะให้เราเสียทรัพย์ให้เราเข้าใจผิดหรือเปล่านั้นอีกเรื่องนึง ถูกไหม แต่ถ้าเขาแบบว่าเออด้วยการพูดเร็วเกินไปและพูดเยอะเกินบางทีมันก็มีเบลอมีผิดบ้าง นะครับเหมือนผมเองก็พูดผิดได้นะครับ เพราะอะไรเพราะพระเจ้าบอกว่าคนที่พูดผิดไม่ได้มีอยู่แค่คนเดียวนั่นก็คือตัวท่านเพราะว่าท่านตั้งท่านตั้งจิตไว้ในสมาธิทุกครั้งในการพูดดังนั้นสิ่งที่พูดเนี่ยจะไม่พลาดเลยแม้แต่คำเดียวเพราะถูกกลั่นกรองมาจากสมาธิ ส่วนผมไม่ได้มีสมาธิตลอดเวลาผมมีหน้าที่ท่องจำแล้วมาพูดตาม ดังนั้นมันมีโอกาสผิดได้จากความเบลอและความโง่งมงายของผมนะครับ และท่านก็ยังสอนอีกในส่วนของผู้ฟังนะครับท่านก็ไม่ได้บอกให้คนฟังต้องโง่นี่ดูในหลักกาลามสูตรข้อสิบ อย่าเชื่อ เพราะแค่ว่าสมณะหรือพราหมณ์คนนั้นเนี่ยเป็นครูของเรา นะครับและถ้าไม่เชื่อต้องทำไงก็ไปตามหลักมหาประเทศสี่นะครับ เมื่อใครมาบอกว่าอ๋อพุทธเจ้าสอนแบบนี้นะพวกเธอก็อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านพึงกำหนดเนื้อความนั้นให้ดีแล้วนำไปตรวจสอบในพระสูตรเทียบลงในพระวินัย ถ้าเข้ากันได้ลงกันได้แสดงว่าคนนั้นเนี่ยที่มาบอกเธอจำมาถูกให้เธอรับคำนั้นไว้แต่ถ้า เธอเอาไปเทียบในธรรมในวินัยแล้วมันเข้ากันไม่ได้ลงกันไม่ได้แสดงเขาจำมาผิดเธอพึงทิ้งคำนั้นไปเสียแต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเออถ้าเขาจำมาผิดเธอต้องไปดำเนินคดีตามกฎหมายเขานะไปเปรียบเทียบปรับติดคุกในประเทศประหารอย่างเงี้ยมีเหรอ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับผมหมายผมเดาเองนะว่าทนายอนันตชัยเนี่ยท่านหมายถึงอาจารย์เบียร์ นะครับที่บอกว่าอ๋ออาจารย์เบียร์จะไปล้างบางพวกทำเดรัจฉานวิชา ผมก็เห็นด้วยนะแล้วทำไมท่านต้องไม่เห็นด้วยเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยมันเป็นของที่ขวางกั้นการบรรลุธรรมขวางกั้นการบรรลุมรรคผลนิพพาน และพระเรียนเพื่อพระเนี่ยบวชมาเป็นพระเพื่อเรียนเพื่อจะให้ตัวเองบรรลุนิพพานจะได้ไม่ต้องอยู่กับกองทุกข์แบบนี้ แต่คุณมาทำเดรัจฉานวิชา แล้วพระเจ้าก็บอกว่าแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง แล้วไม่ถูกเหรอเขาควรจะล้างบางไหมคนแบบเนี้ย ถ้าเป็นฆราวาสปุถุชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นอยู่ในสมณสารูปไม่ได้เป็นพระสงฆ์เนี่ย ทำมันก็เป็นการประกอบอาชีพสุจริตอย่างหนึ่งแค่ผิดศีลธรรมเพราะว่ามันเป็นการขายมิจฉาทิฏฐิ ผมย้ำนะว่าฆราวาสทำได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลธรรมเพราะคุณกำลังขายมิจฉาทิฏฐิให้เขาหรือขายความเห็นผิดในเรื่องของกรรมให้เขาว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากคนอื่นบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจาก ตัวเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตัวเองและผู้อื่นบันดาลกรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาลอยๆโดยปราศจากสาเหตุได้ แต่จริงๆแล้วพุทธเจ้าบอกว่าตรงกันข้ามเลยกรรมหรือสุขทุกข์ ไม่มีใครบันดาลได้ทั้งนั้นและไม่ได้เกิดมาลอยๆแต่กรรมเกิดมาจากผัสสะ การผัสสะคือการกระทบกันของตากับรูปเลยมีวิญญาณทางตา หูกับเสียงเลยมีวิญญาณทางหูจมูกกับกลิ่นเลยมีวิญญาณทางจมูก ลิ้นกับรสเลยมีวิญญาณทางลิ้นกาย กับการสัมผัสเลยมีวิญญาณทางกาย และใจ กับความคิดเลยมี มโนกับมโนวิญญาณ แค่นั้นเอง นี่แหละกรรมเกิดมาจากอะไรพูดบรรดาเลยไม่เกิดมาจากผัสสะ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลยนะครับผมไม่รู้ว่าที่ท่านทนายอนันต์ชัยและมหามีออกมาปกป้องเดรัจฉานวิชาหรือเปล่า ทำไมเวลาเขาบอกจะล้างบางเดรัจฉานวิชาต้องเหมือนมีขำด้วยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด คุณควรจะต้องสนับสนุนดิว่าพระห้ามทำมันเป็นศีลของเขานะ ถูกไหม แต่ทุกวันนี้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาปลุกเสกดูฤกษ์ดูยามทำน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ทำสายสิญจน์ เจิมรถเจิมบ้าน กิจของสงฆ์ทั้งนั้น เหรอ นะครับ ผมเรียกกลุ่มเหล่านี้โดยส่วนตัวว่าวัตตโกตูหะมงคลหรือมงคลของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น และเป็น อะไรนะ ศีลปตปรามาส การรักษาข้อประพฤตินอกธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า นะครับ ผมเน้นย้ำเสมอว่าอิทธิปาฏิหาริย์มีอาเทศนาปาฏิหาริย์มีเดรัจฉานวิชามีแต่เป็นของปุถุชนเป็นของชาวบ้าน เป็นของไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน เป็นของที่พระไม่ควรทำและพระไม่ควรสอนถ้าจะสอนต้องบอกว่าเป็นของชั่ว นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมต้องพูดนะครับท่านอนันต์ชัยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าใครจะด่าพระแล้วตกนรกถ้าผมด่าพระถ้าผมไม่ได้ด่าด่าต้องใช้คำหยาบคายใช้คำเพ้อเจ้อไม่ประกอบด้วยธรรมไม่ประกอบด้วยวินัยอันเนี้ยเรียกว่าด่า แต่ผมพูดด้วยคำสุภาพและผมอิงอาจอิงธรรมทุกครั้งในการตำหนิพระผมไม่ใช้คำว่าด่าผมใช้คำว่าตำหนิ พระพุทธเจ้าสอน อบอกถึงกลุ่มคนเอาไว้มีสามจำพวกมหาหมีน่าจะเคยเรียน นะครับหนึ่ง คนที่สรรเสริญคนอื่นอย่างเดียวตำหนิไม่เป็น สองคนที่ตำหนิอย่างเดียวสรรเสริญไม่เป็น ท่านอนันตชัยไม่รู้เป็นกลุ่มสองไหมผมเดาเอา สามคนที่ ทั้งตำหนิติเตียนผู้อื่นและทั้งสรรเสริญทำสองอย่าง พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญกลุ่มบุคคลที่สามคือทั้งสรรเสริญและตำหนิบุคคลเนี่ย ต้องทำสองอย่างเนี้ยคือกลุ่มคนที่เลิศที่สุด แต่ต้องทำโดยสองกรณีหนึ่ง ตามกาลอันควร ตามความเป็นจริงสองอย่างกาลอันควรความเป็นจริง แค่นั้น ดังนั้นเราสามารถติเตียนบุคคลได้สรรเสริญบุคคลด้วยนะครับ ส่วนการว่าพระว่าได้ทำไมจะว่าไม่ได้ไม่งั้นจะมีคำว่าโลกาวัชชะอย่าให้โลกติเตียน ก็พระทำตัวไม่ดีมันก็ต้องถูกติเตียนถูกไหมล่ะ ไม่ใช่พระสามารถติเตียนกันเองได้นี่ถ้าพระเนี่ยรักษาศีลในกลุ่มของอาภิสมาจารย์หรืออาจละโคจรสัมปันนาเนี่ยที่มีกว่า สองพัน ข้อเนี่ยให้ดีเนี่ยมันเป็น กลุ่มศีลที่ทำให้พระอยู่ด้วยกันเองอย่างสงบสุขแล้วก็เป็นที่น่าเคารพบูชาของ คนที่มาผ่านมาพบเห็น เป็นกลุ่มศีลที่ทำให้คนอื่นมาเลื่อมใสศรัทธา เนี่ยอภิสมาจารย์เนี่ย เคยศึกษากันบ้างไหม นะครับ และอีกอย่างหนึ่งการเรียกว่าพระไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เข้าพิธีอุปสมบทโกนหัวใส่จีวรถือบาตรอยู่วัด ถึงจะเรียกพระพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติ ว่า ไอ้คุณสมบัติเหล่านี้ถึงจะเรียกพระนะ ถูกไหมครับท่านมหาหมี คุณสมบัติที่เราจะเรียกพระได้ก็มีอยู่หลายๆพระสูตรอย่างเช่นพระสูตรกูเป็นโค อ่าเหมือนพระเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนวัวเนี่ยวัวเดินอยู่ฝูงหนึ่งแล้วมีลามาตัวหนึ่ง มันเห็นวัวหมดเลยแล้วมันคิดว่ามันเป็นวัวแต่จริงๆมันเป็นลา เงี้ย ดังนั้นพระที่ไม่ทำตามธรรมวินัย ก็ไม่ใช่เรียกว่าพระ นะครับ ถึงเขาจะบอกเขาเป็นพระแต่ก็ไม่ใช่พระ หรืออีกพระสูตรหนึ่งที่เราท่องกันอยู่ทุกๆวันเลย ไอ้บทอา อาราธนาพระรัตนตรัยเนี่ยอย่างคำว่าสุปฏิปันโนเนี่ยท่านชอบบาลีเนี่ยแปลว่าอะไรผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติให้ รู้ทาง ดับทุกข์ สามีจิปฏิปันโนผู้ปฏิบัติอันสมควรแก่การเคารพบูชา สี่ อย่างนี้ คือคุณสมบัติของพระที่ถูกต้องปฏิบัติดีปฏิบัติตรงตามธรรมวินัยไม่ใช่ตามครูบาอาจารย์ นะครับถ้าครูบาอาจารย์ไม่ทำตามธรรมวินัยครูบาอาจารย์ก็คือลาไม่ใช่โค และพระพุทธเจ้ายังพูดถึงในพระสูตรส่วนของ อะไรนะ ผ้าเปลือกปอนะครับที่มีหนามใส่แล้วทรมานร่างกายทั้งคันทั้งเจ็บอะไรแบบเนี้ยพระทุศีลไม่ว่าบวชมานานแค่ไหน ก็สามารถเป็นผ้าเปลือกปอได้ท่านไม่ได้วัดตามการอายุการบวช ท่านยึดตามศีล สิกขาบท นะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านต้องดูก่อน ว่าอะไรคือพระและท่านไม่ต้องห่วงว่าถ้าผมตกนรกมันก็เป็นผมตกเองถ้าไม่ได้ตกแล้วท่านเป็นห่วงอะไรผม นะครับ และไม่ต้องพูดนะครับคำว่าสมมุติสงฆ์ ผมไม่ชอบคำแต่งใหม่พุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติคำนี้เพราะว่าการที่จะมาเป็นพระเนี่ยมันต้องปฏิบัติตัวเองเพื่อให้เป็นบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวให้ ได้แปดบุรุษมีใครบ้าง คนที่พยายามทำตัวเองให้เป็นโสดาบันคนที่เป็นโสดาบันแล้วคนที่พยายามทำตัวเองให้เป็นสกทาคามีคนที่เป็นสกทาคามีแล้วคนที่พยายามทำตัวเองให้เป็นอนาคามีคนที่เป็นอนาคามีแล้ว คนที่พยายามทำตัวเองให้เป็นอรหันต์และคนที่เป็นพระอรหันต์แล้ว นี่คือบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ เนี่ยก็คือกลุ่มคนอีกกลุ่มคนที่สามารถเรียกว่าพระได้ ถูกไหมท่านมหาหมี นะครับ มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภาษาบาลีผมเคยพูดไปแล้วบางคลิป เป็นอะไรนักหนากับ ภาษาบาลี ทำไมต้องเก่งบาลี บูรพกษัตริย์ของเรา ก็ทรงนิมนต์พระมาตั้งหลายรูปนะครับแล้วก็ทำการแปลมาให้เราเราก็เรียนที่แปลสิ ส่วนอันไหน คิดว่าแปลไม่เข้าใจ เราก็แค่ กลับไปหาบาลีแต่ถ้าเขาแปลเข้าใจแล้วเราก็อ่านไทยไปก็ได้ มันจะยากเลย ไม่งั้นก็เอาภาษาไทยที่เขาแปลมาไปเผาทิ้งดิ ถูกไหมจะแปลทำไมอ่ะ นะครับ ดังนั้นเนี่ยบาลี พระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัตินะครับว่าถ้าคุณเก่งบาลีคุณจะบรรลุธรรมได้ง่ายกว่าถ้าคุณเก่งบาลีคุณจะสามารถไปสอนธรรมะคนอื่นได้ ถูกไหม ถ้ามีบัญญัติขอ พุทธพจน์หน่อย นะครับ ดังนั้นอะไรก็ตามอย่าคิดเองเออเองนะครับ ต่อมา เรื่องของการศึกษาของพระนะครับ สมัยก่อนนะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติเรื่อง การสอนของพระ อ๋อว่าพระคุณต้องจบนักธรรมนะ คุณต้องจบปริญญานะถึงจะไปสอนคนอื่นได้ ถูกไหม ถ้ามีพุทธบัญญัติขอหน่อยครับ ดังนั้นอย่าพูดอะไรลอยๆอย่าพูดอะไรโดยคิดเองเออเองนะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้าอ่ะก็ท่านก็บอกแล้วอย่ามีมานะหก อย่ามาเที่ยวยกตัวเองยอตัวเองอ๋อเราต้องเอาเฉพาะคนที่จบปริญญาธรรมเก้าเก่งภาษาบาลี แล้วไงดูคนที่สอนที่เก่งภาษาบาลีทุกวันนี้ พูดจากันรู้เรื่องไหมยังทะเลาะกันอยู่เลย นะฮะ ผมนี่ก็ เบื่อนะครับเรื่องของบาลีเรื่องของการศึกษาพระผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มหาหมีบอกว่าเราต้องมีพุทธสังคารวตาธรรมสังคารวตาสังฆสังคารวตาอ่าสังฆ คารวตานะครับ การเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมเคารพในพระพุทธดังนั้นผมเอาเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าพระธรรม สองคำว่าพระสงฆ์เนี่ย คุณต้องไปดูคำว่าบัญญัติของพระสงฆ์ก่อนว่าพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติเนี่ยคืออะไรไม่ใช่เอาคำว่าพระสงฆ์จากการแค่โกนหัว ใส่จีวรเดินบิณฑบาตแล้วเรียกพระ เพราะสมณพราหมณ์เมื่อก่อนเขาก็มีแบบเนี้ยตั้งหลายหมู่เหล่าที่ไม่ได้อยู่ในพุทธศาสนา ดังนั้นการแต่งกายการเข้าพิธีไม่ได้เรียกว่าพระแต่ต้องดูว่าเขาปฏิบัติตามธรรมวินัยรักษาศีลสิกขาบทของพระหรือเปล่า นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ท่านสอนเอาไว้เรื่องสุคตวินโยหรือระเบียบถ้อยคำของพระสุคตว่าธรรมที่ตถาคตประกาศแล้วเนี่ยอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง อย่างเงี้ย ท่านบอกว่าคำสอนที่ท่านพูดเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนี่ย มันงามหมดแล้วมันสมบูรณ์แล้ว แต่ท่านไม่ได้แยกเอาไว้ว่าอ๋อทำแบบนี้นะที่เป็นหมวดหมู่นี้อันนี้เรียกว่าเป็นธรรมเบื้องต้นอันนี้เป็นธรรมท่ามกลางนี้เป็นธรรมที่สุด ถ้ามีขอพุทธบัญญัติ ที่ไม่ใช่มาจากคำแต่งใหม่ นะครับ ผมจะได้น้อมใส่ใจเพราะว่าผมไม่เคยเห็น ดังนั้นอะไรที่เป็นธรรมะ ที่มาจากปากพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราจำมาดีแล้วเราก็ถ่ายทอดได้หมดแหละมันไม่ต้องมาเที่ยวแยกหรอกเพราะพุทธเจ้าท่านก็ไม่เคยแยก เพราะธรรมของท่านเนี่ย ทุกอย่างจะเข้ากันโดยเป็นประการเดียว ไม่มีขัดแย้งกันดังนั้นจะสอนอะไรก่อนก็ได้เพราะแต่ละคน สร้างเหตุปัจจัยในการชอบเรื่องแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันบางคนชอบเรื่องกรรมบางคนชอบเรื่อง ขันธ์ทั้งห้าบางคนชอบเรื่องอิทัปปัจจยตาบางคนชอบปฏิจจสมุปบาทบางคนเก่งอานาปานสติบางคนเก่งมรณานุสติอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ถูกไหม แล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ธรรมะของท่านเนี่ยมันไม่เกินความสามารถของมนุษย์หรอกนะครับ แต่ว่ามนุษย์อ่ะมันก็แบ่งออกเป็นสามเหล่าเหมือนบัวสามเหล่า พ้นน้ำเสมอน้ำแล้วก็ใต้น้ำนะครับสี่เหล่าไม่มีแต่งใหม่นะครับถูกไหม และสุดท้ายนะฮะผมก็อยากฝากว่าถ้าเราจะกีดกันคนที่มาเผยแผ่พระธรรมคำสอนโดยที่ใช้คำว่าอ๋อคุณต้องเก่งบาลีก่อน คุณเอาพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยไม่ได้คุณก็เอาไปเผาทิ้งซะถูกไหมพอใช้ไม่ได้คุณเอาเก็บไว้ทำไมอ่ะ แล้วถ้าคุณรักพระเจ้าอโศกคุณก็ต้องปั๊มเหรียญไปเรื่อยๆแต่ผมคงไม่ทำอ่ะผมจะรักพระเจ้าอโศกโดยการยึด จากคำสอนที่พระเจ้าอโศกได้บันทึกแล้วก็ส่งมาตั้งแต่ตัวต้นฉบับแล้วผมจะอ่านเฉพาะตัวแปลต้นฉบับตรงนั้นน่ะที่เป็นภาษาไทยเพราะเป็นคนไทย นะครับ แล้ว นอกจากนี้ มันจะเป็นเหตุทำให้พระสัทธรรมเสื่อมหรือเปล่าเพราะว่าจะทำให้รัตนะห้าหรือแก้วที่หาได้ยากในโลกห้าประการในส่วนข้อสองคือคนที่ประกาศพระธรรมคำสอนของตถาคตเนี่ยยิ่งน้อยลงอีกเพราะถูกท่านกีดกันไงท่านมัวแต่ไปจ้องจับผิด ถูกไหมท่านไม่เคยสรรเสริญอยู่แล้วท่านมีแต่ติเตียน ผมก็เลยไม่สรรเสริญท่านเพราะพระเจ้าสรรเสริญเฉพาะคนที่ต้องติเตียนเป็นและสรรเสริญเป็นตามความจริงโดยกาลอันควร ตามที่ท่านติคนอื่นมาเนี่ยตั้งแต่ผมดูคลิปเนี่ยผมยังไม่เห็นท่านอิงข้ออรรถข้อธรรมตรงไหนเลย มีแต่อ้างว่าจะเอากฎหมายไปเล่นงานนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าที่ท่านกำลังทำเนี่ย มันดีหรือไม่ดีผมไม่รู้จริงๆว่าจุดประสงค์ของท่านคืออะไรแต่ถ้าเท่าที่ผมฟังมาสองรอบเนี่ย ผมรู้สึกผิดหวังนะครับ ดังนั้นเนี่ยผม ฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าดำเนินคดีอะไรกับผมเลยนะครับผมก็ชาวบ้านธรรมดาไม่มีตังค์มาจ้างทนายหรอกครับท่านเป็นทนายนี่ท่านอยากจะเล่นงานใครท่านก็เล่นได้อยู่แล้วนะฮะ นั่นเป็นอาชีพของท่านนะครับผมไม่เก่งนะครับผมทำงานอย่างอื่นนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่มีอะไรจะคอมเมนต์เข้ามาตำหนิติเตียน หรือเพิ่มเติมอะไรก็ตามสบายได้เลยนะครับ